เราเราก็เราก็เป็นวัยรุ่น
เสียป๊อป วัยรุ่นวัยรุ่น
ตลอดไปนะ
วัยรุ่นอยู่ เห็นเสียป๊อปวิ่งมาราธอน เออ
ส่วนใหญ่จะ half ครับ
ครับใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดกิโลนะ
full มันต้องเตรียมร่างกายเยอะ
แต่แข็งแรง
มาดูสินค้านะครับ นี่พี่แสงโลกจะเอาอะไรครับ
ดูเฉยๆดูเฉย
ทดสอบใหม่ไหม รุ่นไหนใช้ดีครับ
ๆถ้าฟรีดีทุกรุ่นครับ
ไม่ ที่นี่จวดดีไหมครับ <laughs> จวด โอ้ โอ้ไมกิฟก็มีเลย
อืม ไหน
เป็นไงไมกิฟ
อ่า อันนี้ตัวเดียวเนี่ย เออตัวนี้
แค่ยังทำนี่ครับ
อ่ากำลังงม
กำลังมุง
ว่าทำไม ยู เอส บี มันเปิดไม่ได้ครับ
โอ้โห โอ้ sound interface เพียบเลย โอ้ อุปกรณ์ โอ้ โอ้เสียงแหลมตัวนี้ก็มีตัวนี้ อู้ราคาศูนย์บาท โอ้สวิตชิ่งอันนี้ดีไฟฟ้าก็มี ไม่ลอยรุ่นไหนดีเนาะ
ไอตัวใหม่มันเรียกขึ้นอะไรอ่ะ ขึ้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตะวันค่ำลง มือจกธงแล้วย่างเลาะบ้านคอยมันคนขี้คร้านย่างเลาะบ้านเอาแต่ไผสิเห็น
ริซาวิชั่น
ทำไรไถนาเศร้าโลดจ้าลาเฮ็ดบ่เป็น ไคแน่ตั้งแต่นอนเว้นเฮ็ดเวียกบ่เป็นบ่ต้องถามหา บุญบ้านใด คอยก็ไปเที่ยวเบิดสู่บ้านบ่เฮ็ดหยังขี้คร้านย่างเลาะบ้านหาเหยียบห้อยมา
โอ้เสียงแหลมกดจรวดเฮา ไอ้เฮียสถิตไปไหนอ่ะ
ไม่คู่กัน ลักษณะของร้านค้าก็ต้องอย่างนี้แล้วก็มีจิตใจที่
โอ้
เรียกว่า เรียกว่ามีใจซึ่งกันและกัน
อืม
มีมีใจบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันนะ
ช่วยช่วยเหลือกัน
นะ ครับ
เนี่ยผูกพันกันจริงๆครับ
นะ ผูกพันกัน
ผมกับลูกค้าเนี่ย
นะ ครับก็เดี๋ยวมาแนะนำนิดนึงนี่ใส่
เสี่ยป๊อปคำพูดเหมือนพิธีกรเหมือนดาราเลยนะครับเสี่ยป๊อป
อุบล อุบลสายันซาว
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียครับ
นะฮะอุบลสายันซาว
เห็นเห็นใน เฟซบุ๊กตลอด
เห็นแต่ในเฟซว่าบ้าๆบอๆแต่ตัวจริงก็บ้าๆบอๆเหมือนกัน
ครับ <laughs>
ก็เดินเดินไปดูไอ้ดอกลำโพงนี่แหละครับ
โอ้มิก
ดอกดอกกิฟมีทุกรุ่นนะครับ
โอ้
มีทุกรุ่นโอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับครับ ไม่ใช่เฉพาะดอกกิ๊บอย่างเดียวนะอย่างอื่นก็มี
โอ้แหลก
มีทุกอย่างครับสินค้า
มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้าไปดู
ถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องเสียงเนี่ยเราครบอยู่แล้ว
ครับ เครื่องเชื่อมอะไรพวกนี้ก็มี
นี่ไปเลยตัวนี้
นะอืม
โอ้มาที่นี่ที่เดียวจบเลยนะเนี่ย
ที่เดียวจบเลยครับ
โชว์รูมนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับเสี่ยป๊อป
นะ
จริงๆ PAsound center จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ตอนนี้เราย้ายมาเป็นโชว์รูมใหม่
อืม อ่า
ตรงนี้เปิดได้ประมาณสักหกเจ็ดเดือน
ออกหกเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือน
อยู่ริมถนนเส้นเส้นอะไรนะครับ
อ่า
ถนนสกลนครกาฬสินธุ์
อ๋อ
หรือถ้าถ้าแถวๆนี้เขาจะเรียกว่าศูนย์ราชการ
ศูนย์ราชการ
ศาลากลาง
อ่า ครับอืม
ผ่านมาแวะได้ครับ
แวะได้เลย
แวะแวะได้เลย
สอบถามได้ไม่ซื้อก็เข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ
มา ใช่มาพูดคุยมาชมสินค้าลองเสียงลองเครื่องได้ได้ทุกอย่าง
อ่า ครับคุยกับเสี่ยป๊อปได้อัธยาศัยดีนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดทุกอย่าง
นี่ครับ
สายันมาไหมครับ
มาครับนี่ครับ
มาทำอะไรมาซื้อ
มาขอเครดิตเขา
มาแจกลายเซ็นครับผม
<laughs>
เป็น <laughs> คนดังต้องแจกลายเซ็นอย่างเดียว
ตั้งแต่อยู่ร้านเก่าฝั่งนู้นแล้วเนี่ยผมถือว่าใหญ่แล้วนะ ผมมาที่นี่ผมต้องตะลึงเลย
โอ้ลำโพง ดอกคานี้ดอกกิบ
ทำไมตึกใหญ่มากเลย
มีหมดเลยครับ
นะ คือดูในรูปดูในคลิปอะไรต่างๆแล้วผมว่าโอ้ใหญ่มาก แต่ว่าพอมาเจอร้านจริงๆเฮ้ยทำไมมันใหญ่กว่าเดิมแล้วของมันแน่นไปหมดทุกส่วนเลยไม่ใช่ว่าอยากร้านใหญ่อย่างเดียวนะ
โอ้
สินค้าก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แน่นไปหมด
คลิปรุ่นใหม่วะเฮ้ยนน นี่โอ้ย
ทุกประเภทแล้วก็มีครบทุกรุ่น ทุกยี่ห้อที่มีชื่อเสียงเหมือนกัน
ก็มี
นะ
เพราะว่าเครื่องเสียงเนี่ยเราต้อง มีให้เลือกให้ครบ
ครับ
แล้วก็ต้องมีให้ทดสอบ
ตั้งแต่ต่ำกว่ารากหญ้า
ใช่ครับ
อ่า
แต่ลองยาก
อ่า จนกระทั่งโอ้โหเป็นแบรนด์สูงเลย
ใช่ครับ
อ่าโอ้เป็นแบรนด์มาตรฐาน
เพราะทุกวันนี้ลูกค้าเขากล้าซื้อของดีๆครับ
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายไอ้มิกดิจิตอล
อ่า
ตัวหลายหมื่นเป็นแสนเขา
เป็นแสน
เขาซื้อแล้วเขาต้องการให้มันจบครับ
ใช่ ครับเดี๋ยวนี้บอกตัวเป็นแสนเรื่องเล็กเรื่องธรรมดาเพราะว่าคุณภาพของมันใช้ได้อยู่แล้วแล้วก็มันใช้ดีกว่าเมื่อก่อนนี้เยอะ เคยจากเคยใช้อนาล็อกมาแล้วถ้ามาเปรียบเทียบกับ mix ดิจิตอลแล้วบอกโอ้แสนสองแสนเรื่องเล็กเลยซื้อได้ถูกกว่าซื้อ mix อนาล็อกเพราะมันต้องซื้อ outboard อะไรต้องเยอะแยะไปหมด ครับก็เลยคนก็เริ่มรู้จักการใช้สินค้าให้มันคุ้มค่ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้จักการทำ alignment แล้วรู้ว่าลำโพงตัวไหนอ่ามี
โอ้จริง
curve ความถี่ที่เท่าไหร่
ความรู้ความรู้เดี๋ยวนี้เขาเข้าถึง
เดียว ฮะ เข้าถึงหมดทุกอย่างเลย
ใช่
แต่ก่อนเสียบเข้าก็ดังก็เอาเนาะ
อ่ะใช่
ทุกวันนี้โอ
จริง
ฮะ
้
เรื่องจริงนะครับเมื่อก่อน
ครับ
ฮะ
เสียบเข้าดังมีความดังโอเคซื้อแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
ฮะ เออ
ต้องมาดูสเปค
ครับ
อืม
ถามหาแล้ว
อะไร หลายๆอย่างประกอบกัน
ตอบสนองที่ความดีเท่าไหร่มันนี่
ครับ ใช่
ครับ
ใช่ใช่ฮะ
เราคนขายเราก็ต้องศึกษาไปด้วยได้ป่ะนี่ถึงจะตอบเขาได้
ครับ ใช่ใช่ใช่
จริงนะจริง
โลกมันกว้างขึ้นครับ
หลายหลายหลายอย่างลูกค้ารู้เยอะกว่าด้วยซ้ำเราได้
ครับ
ครับ
ความรู้จากลูกค้าก็เยอะ
ใช่ครับ
บ่อยครั้ง
ฮะ
อาศัยซึ่งกันและกัน
ใช่เรา
นี่แหละครับ
เราเราเราเป็นผู้ผลิตเหมือนกันเราก็ต้องอาศัยว่าเอ้ยลูกค้ามีความรู้อะไรเราก็ต้องไปแลกเปลี่ยนความรู้ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ผลิตแล้วจะรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ภาคสนามของลูกค้าบางทีลูกค้าสอนเราซะอีกเราก็ต้องยอมรับ
ภาคภาคปฏิบัติภาคสนามลูกค้าเขาจะประสบการณ์
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขาเขาแข็งนะครับตรงนี้เรื่องจริง
ฮะ และยิ่งยิ่งยิ่งเจอ sound engineer บางคนเนี่ยประสบการณ์เยอะมากก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมเขาก็จะสอนเราจะบอกเราบางทีเขาไม่ได้สอนเราตรงๆหรอกแต่เขาจะพูดเปรยๆไปเฉยๆแต่เราก็ต้องมาตีความกันเองอีกทีหนึ่งนะเพราะ sound engineer เขาก็สงวนท่าทีไม่กล้าจะมาสอนเราหรอกเพราะว่าเขากลัวว่าเฮ้ยเราจะคิดอะไรในทางที่ไม่ดีใช่ไหมแต่เราก็ต้องฟังทุกคำพูดของ sound engineer ว่าเอ้ย ตรงนี้มีปัญหาอะไรมีเอ่อมีเอ่อ
อ๋อต้องต้องไปนะ
โดดเด่นอะไรหรือว่าตรงไหนที่มันไม่ได้โดดเด่นอะไรในความถี่ในความความถี่เราก็ต้องฟังในความคิดเห็นของเขาเพราะว่าเขาอยู่กับ sound มาตลอดทั้งชีวิตอ่าเหมือนกับเราทำลำโพงเราก็ถนัดในการทำลำโพงแต่เรื่องความถี่ต้องยกให้ sound engineer เป็นผู้พิจารณาให้กับเราแล้วก็
อืม
คนที่ใช้เครื่องเสียงเหมือนกันว่าเอ้ยใช้ใช้แล้วมันเกิดปัญหาอะไร
ครับ
อ่ามันลำโพงขาดลำโพงเสียหายเพราะอะไรเราก็ต้องรับฟังเหตุผลของเขาไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราทำมาดีแล้วคุณทำไม่ดีเองคุณเปิดไม่ดีเองไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่สไตล์ของกิฟนะฮะแล้วมาดูทางสินค้าโอ้โหของ
ใช่ใช่เฮียศักดิ์สิทธิ์บอกให้หน่อยกิฟกิฟมาได้ที่พี
พีเอ Sound โอ้โหมี เยอะเลย
เอ Sound ครับเฮียศักดิ์สิทธิ์
ฮะมา ครับมาได้เลยฮะเริ่มตั้งแต่หกนิ้วเลยครับที่นี่มีหกนิ้วเลย
อืม นะบอกแล้วมีทุกรุ่น
ฮะ หกนิ้วมีทุกรุ่นฮะแปดนิ้วสิบนิ้วนะฮะมีทุกรุ่นเลยฮะลำโพงยอดนิยมครับหนึ่งสองสี่ห้ารุ่นนี้
อืม
ฮะรุ่นนี้ฮะหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด
แต่ตัวนี้ตอนหลังนี่ขายดีนะครับเนี่ยตัวเนี้ยหนึ่งสองเจ็ดห้าเนี่ยอ่า
อืม นะ ตัวหนึ่งสองเจ็ดห้า ครับอ่า
ตอนแรกผมก็เอ๊ะโครงปั๊ม
อืม
โครงปั๊มแพงอย่างนี้
ใช่ฮะ
แต่ว่าทางพี่เก่งก็บอกพี่ป๊อปมันขายได้เอาจริงจริงจริง
โครงปั๊มทำไมราคามันแพงจัง
ครับ
อ่ะเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แพงเพราะโครงหรอกแต่ว่ามันแพงเพราะว่าเรื่องของคุณภาพของตัววัตถุดิบทั้งหลายทุกอย่างเลยตั้งแต่กระดาษมา voice coil มาแล้ว ความเข้มของสนามแม่เหล็กนะฮะมันมีความเข้มสนามแม่เหล็กทำให้ ดี บี มันสูงขึ้นมาอีกพอสมควรแล้วอีกอย่างหนึ่งคือโทนเสียงโทนเสียงอยู่ในระดับของ mid low ที่ดีมากเลยพลังเสียงออกมาเนี่ยนักร้องออกมาเนี่ยร้องเสียงผู้ชายเนี่ยโอ้โหเสียงใหญ่ออกมาแล้วกว้างนะฮะ range มันจะกว้างทีนะฮะ
อืม
ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ลำโพงรุ่นหนึ่งสองเจ็ดห้าเนี่ยขายดีมากนะฮะขายดีมากเอ้ยแล้วที่นี่ ทำไมอ่ะ ทำไมราคาลดลงมาถูกจริงๆเลย
เหลือสองพันสี่
อืมใช่ครับ
จากสามพันเหลือสองพันสี่
ลดไปหกร้อยบาท
ผมไม่เคยเจอร้านไหนที่ขายแบบถูกแบบนี้
ไม่มีที่ไหนครับไม่มีที่ไหน
นะผมว่า โอ้โหร้านนี้ เอาส่วนลดไปให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย
อืม
ด้วยใจจริงของร้านค้าจริงๆเลยเสี่ยป๊อป
ครับผม ครับ
ผมยอมรับนับถือน้ำใจของเสี่ยป๊อปมากๆเลยนะฮะลดราคาลงไปให้ลูกค้าถึงขนาดนี้เลย โอ้โห
ลูกค้าจะได้สัมผัสกับของดีได้ง่ายๆ
ครับ
ฮะ
โอ้โห
ครับผม
อืมแล้วก็ใครมีอะไรนะฮะมาเลือกซื้อได้เลยฮะหนึ่งสองเจ็ดห้าเนี่ย
ดูราคาอีกครั้งครับ
เสี่ยป๊อปขายในราคาตัวละสองพันสี่
ไม่ได้พิมพ์ผิดนะครับนี่
ร้อย ไม่ได้บอกแค่ปากเปล่าอย่างเดียวนะฮะยังมีรูปปะเอาไว้ให้อีก
ไม่ได้เขียนผิด ครับ
นะ
ไม่ได้พิมพ์
โอ้
ไลฟ์
ผิดนะนี่
โห
สดไลฟ์สดหรือว่าเอาไปทำคลิปอีกที
ถ่ายครับ
ถ่ายไว้ก่อน
อนุญาตให้ถ่ายให้ให้ไลฟ์สดไหมครับครับ
แล้วลำโพงตัวนี้
ไลฟ์สดได้ไหมครับ
สิบแปดนิ้ว
ก็ได้อยู่ได้
โอ้ได้ครับโอ้ก็ดี
นะฮะ สิบแปด เอ็น สี่ นะฮะสิบแปด เอ็นสี่
ทางเพจของสายัน
นะฮะ
ตัวนี้ราคา
ครับ
ราคาเก้าพันห้าร้อย
ทั้งเพจทั้งยูทูบ ครับ
เหลือ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
โอ้
เดี๋ยวนี้โซ
แล้วเป็น
ลด
เชียลเนาะ
แม่เหล็กนีโอไดเมียมด้วย
ครับ
โซเชียลต้องเข้าถึง
นีโอครับ
อ่าเป็นนีโอไดเมียมด้วย
ทุกทุก ทุกช่องทาง
ครับ
โอ้โห
ทำไมลดเยอะจังเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละ
ต้องถามเจ้าของร้านแล้ว
ต้องถามเจ้าของร้าน
อืม ก็อย่างที่บอกแหละครับ เอ่อเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือราคาเราต้องแข่งขันแต่เราก็อยากให้ลูกค้าสัมผัสกับ อุปกรณ์ดอกลำโพงที่ที่ดีมากๆในราคาที่เขาคำนวณละเขาลงทุนได้ อ่าเพราะดอกลำโพงเขาไม่ได้ซื้อหนึ่งตัวสองตัวสองดอกเนาะ บางทีเขาซื้อทีละสี่ทีละแปด
โอ้
มันก็คือต้นทุนทั้งหมดเลย เราก็ต้องอยู่ด้วยกันได้
สวัสดีครับ
ลูกค้าก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพี
มีกำไรที่เราไปต่อได้ลูกค้าก็คุ้มค่าที่จะเอาไปต่อยอดของเขา
เอ สกลนครนะครับ
อืม
โอ้โหแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
กับเฮียป๊อป
ร้านค้าเนี่ยฮะ
กับเฮียสสิทธิ์
คือหมายความว่าที่เขามีส่วนทำส่วนลดได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่า เขาซื้อเราจำนวนเยอะ เยอะจริงๆครับเดือนหนึ่งร้าน พี เอ Sound เนี่ยเยอะมากนะฮะบางทีเป็นหลักล้านก็มีนะแล้วก็มี
อืม วางบินมาตกใจ
วางบินมาตกใจซ้อตกใจเฮ้ยจะจ่ายดีไหมอ่าหรือจะยืดดีลไปอีกไหมบอกไม่มีเลยร้านนี้ พี เอ Sound เป็นร้านที่โอ้โหดีลตรงเป๊ะหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เอาส่วนลดของร้านค้ามาให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยก็เลยเลยกลายเป็นว่าร้านค้าตรงนี้เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพีเอ Sound Center นะครับ
ให้ในราคาที่ถูกเป็นพิเศษ นะใครที่อยากจะมาซื้อสินค้าของกิฟได้ในในในราคาราคาพิเศษตรงนี้
สกลนคร นี่กับเฮียป๊อป
มาหาซื้อได้เลยฮะ
เดี๋ยวเรา
เจ้าของ
ไปดู
ไปดูไปดูดอกสิบแปดดอกยี่สิบเอ็ดกิฟด้วยดีกว่า
ร้าน นะครับ
อ๋ออยู่ตรงไหนครับตรง
เออ
นี่เลยครับ
ไหน
เดี๋ยวพาดู
นี่นี่นี่
โอ้โห
ดอกลำโพงนะครับ
ฟัง ฟังแบบนี้แล้วไม่ต้องต่อราคานะครับเพราะว่า
นะ
ร้านค้าให้ให้อ่า
ถูกเกินเหตุ
<laughs> ให้ถูกเกินเหตุแล้ว
ถูกเกินเหตุเอ่อทำให้เสียราคากิฟไปหมดเลย
ดอก
ครับสมนาคุณท่านในอยู่ในนี้แล้วแหละไม่ต้องต่อราคาหรอกครับ
ใช่ อ่ะ ครับ
ดอกสิบแปดกับยี่สิบเอ็ดของกิฟก็คือขายดีขายดีอย่างที่ผมบอก
ครับ ครับ
คือลูกค้ายุคนี้เนี่ยจะปรับให้ให้ระบบเขาเติมเต็มระบบเขาเขาจะมาเลือกทางเลือกตรงนี้
ครับ อ่าโอ้ตั้งแต่
ตอนนี้ตอนนี้เขาเขาเขาไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเขามาจบที่หนึ่งแปดหนึ่งสองห้าจริงๆเขามายืนดูเขาโอ้เขาเห็นแม่เหล็กเห็นสเปคโอ้
ครับ <laughs> โอ้โห ครับพอเห็นโครงสร้าง
ดอกไว้ ไว้ห้านิ้วเนาะเฮียศักดิ์สิทธิ์เนาะตัวนี้เนาะเออ
นะฮะ ครับไว้ห้านิ้วครับ ตัวหนึ่งสองห้าคือมิลลิเมตร
อืม
อ่าโดยมากจะเป็นบอกขนาดนี้นะฮะหนึ่งร้อยก็คือสี่นิ้ว
อืม ครับ
อ่าอ่าลงท้ายด้วยหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งร้อยก็คือ
อื
สี่นิ้วนะฮะหนึ่งร้อยมิล
มรุ่นรุ่นรุ่นก็มีที่มาของชื่อรุ่น
ที่มาที่ที่ไปที่มาตรงนี้ก็หนึ่งเก้าเก้าก็เก้าสิบเก้าจุดห้าเป็นไว้ขนาดเก้าสิบเก้าจุดห้าก็ถือว่าเป็นสี่นิ้วเหมือนกัน
เก้าเก้าเหรอ
อืม
นะฮะตัวนี้จะเป็นโครงปั๊มเหลือ
สี่พัน
อะไร สี่พันแปดสิบ
อืม
ขายได้เหรอฮะ
ขายได้
แล้วจะเอาอะไรไปเลี้ยงลูกน้อง ฮะ
<laughs> ราคาคือราคาอยู่ได้ร้านค้าอยู่ได้แล้วก็ลูกค้าก็ได้ของดีๆในราคาไม่แพงครับ
เอากำไรที่ไหนเป็น ฮะ โอ้โหมันมันคุ้มจริงๆ
ครับผม
แต่ละรุ่นที่ทำเนี่ยมันคุ้มจริงๆที่ที่เข้ามาขายเนี่ยฮะ
ครับผม
แล้ว ทำใจแล้วครับ หกพันห้า
อ่า
หรือห้าพันหก
ครับ
สองหนึ่งเก้าเก้า
โอ้ยหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์
ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้ดอก
อ๋อ
รหัส
ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วอ่ะให้เฮียศักดิ์สิทธิ์อธิบาย
รหัส
ครับ
นี่รหัสตัวนี้
สองหนึ่งเก้าเก้าก็เป็นไว้สี่นิ้วนะฮะฮะสองเป็นไว้สี่นิ้วนะครับเก้าสิบเก้าจุดห้ามิลเหมือนกันนะฮะแต่ว่า
อืม
ดอกจิบกับสุดยอดเลย
แม่เหล็กขนาดสองร้อยยี่สิบมิลแต่เป็นแม่เหล็กขนาดสองชั้นนะฮะสองก้อนนะฮะสองก้อนเลยนะแต่เป็นโครงอลูมิเนียมนะฮะ คุ้ม
เหมือนกันยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดลูกค้าก็เอาอันนี้
ฮะ
ยกยกแทบไม่
ยี่สิบเอ็ดขยับมาตรงนี้
สองหนึ่งสองห้า
สองหนึ่งสองห้า
ใช่
บอกตรงๆเลยว่า
ตัวนี้ฮอตแล้วเนี่ยตัวนี้ฮอต
ฮอตฮอตจริงฮอตจริงฮอตจริง
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีที่มาที่ไปแล้วก็วิธีการ การทำตลาดของกิฟเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเรามีการรับประกันตัวสินค้าด้วย พอรับประกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างปุ๊บเกิดปัญหาเลยขึ้นมาก่อนหน้านี้เอาบอกตรงๆเลยว่าแม่เหล็กรุ่นนี้สองหนึ่งสองห้าเกิดปัญหาเกิดจากโรงงานแม่เหล็กที่เขาผลิตแม่เหล็กเพราะว่าในการผลิตแม่เหล็กที่ได้คุณภาพจริงๆอ่ะเขาต้องอบไม่ต่ำกว่าสามสิบหกชั่วโมง
อืม
ต่อหนึ่งล็อตนะฮะแต่ปัญหาคือโรงงานแม่เหล็กที่จีนโรงงานที่แม่เหล็กที่ที่ขายเยอะที่สุดก็คือที่จีนตอนนี้นะฮะมีปัญหาคือ รัฐบาลจีนไม่ค่อยปล่อยไฟให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงบางที ครบ ต้องอบสามสิบหกชั่วโมงแต่ว่าไฟมันดับ เขาต้องใช้ฮีเตอร์จำนวน สูงเลยนะฮะแล้วอุณหภูมิมันเปลี่ยนพออุณหภูมิเปลี่ยนปุ๊บ แล้วต้องมาอบอีกทีหนึ่งการอบมันไม่ต่อเนื่องกันมันก็เลยทำให้ตัวแม่เหล็กมันมีโอกาสร้าวแตกได้นะแต่ไม่ต้องห่วงครับกิฟรับประกันเอง
อืม
โรงงานไม่รับประกันเพราะว่าโรงงานเขาบอกเขาอบมาแล้วก็เขาส่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วแต่เขาไม่รับประกันให้กับเรานะฮะแต่กิฟ ด้วยความเป็นกิฟและความรับผิดชอบของร้านค้ากับโรงงาน
อ่า
นะฮะร่วมกันนะเราก็มีการเคลมให้กับลูกค้าด้วยนะฮะแต่ในบางกรณีที่ลูกค้าใช้งานไปมากแล้วหลายปีแล้วสมควรที่จะต้องเปลี่ยนอะไหล่แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนยกชุด เปลี่ยนอะไหล่ให้ยกชุดทั้งหมดเลยแต่มีค่าอะไหล่ในบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองแต่ตัวแม่เหล็กเราไม่ได้คิดเงินลูกค้าสักบาทเลยทั้งทั้งที่มันมันทำให้เกิดความเสียหายแล้วเราควักทุนเลยนะฮะแต่เรายอมเสียเสียขาดทุนนะฮะเรายอมขาดทุนเปลี่ยนให้กับลูกค้าเคลมให้
อืม
นะฮะ
อืม
แต่ในกรณีที่ไว้ไหม้แล้วอะไรไหม้แล้วเราทำก็เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของตัวอะไหล่ในบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
แล้วเราคิดเงินลูกค้าถูกกว่าที่เรามาซ่อมแบบนี้คือแบบแบบตั้งแต่เริ่มแรกคือหมายความว่าถ้าเปลี่ยน ลำโพงไหม้ลำโพงเสียเราปกติเรายกชุดใช่ไหมเราคิดเงินถูกกว่าที่เขาเสียแบบทั่วๆไปด้วยซ้ำ ต่ำกว่าแล้วก็ต่ำกว่าทุนที่เรา เปลี่ยนอะไหล่ไปให้เขา
อืม
นะฮะนี่คือความรับผิดชอบนะฮะเสี่ยป๊อปมีอะไรบอกลูกค้าแบบเฮ้ยเกิดปัญหาอะไรพวกนี้มาได้ทันที
ใช่
พอมาตอนหลังเนี่ยเราเปลี่ยนสเปคลูกเปลี่ยนสเปคของแม่เหล็กเลย
อืม
ใช้แม่เหล็กที่เกรดสูงขึ้นแต่ว่าเป็นคนละโรงงาน
อืม
นะเป็นคนละโรงงานกันเลยนะไม่ให้เป็นโรงงานเก่าแต่โรงงานเก่าก็ได้คุณภาพอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้เราใช้เกรด ว าย สามสิบห้า นะฮะเกรด ว าย สามสิบห้า ซึ่งเป็นแม่เหล็กเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่เหล็กเค้กเป็นก้อนเค้กสี่เหลี่ยมนะ
อืม ที่น่าลูกค้าถึงมาจบตรงนี้ที่ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
อืมทั้งทั้งคุณภาพทั้ง
ครับ
หลังการขายเฮียศักดิ์สิทธิ์
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง
คอยดูแลอยู่ตลอด
ฮะเราต้องดูแลตัวสินค้าเราเองเพราะมันเป็นแบรนด์ที่เราสร้างเข้ามาตั้งแต่เริ่มแรก
แล้วไอ้ชื่นชมกิฟต์อีกอย่างคือพวกพวกอะไรนะฮะพวกพวกเอ่อ
ครับ
spider วอยกระดาษอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มีพร้อมตลอดเวลาผมไม่เคยได้ยินแม้สักครั้งเดียวว่าเอ้ยวอยรุ่นนี้หมดนะ
ฮะ ครับ
กระดาษรุ่นนี้หมดนะคือ
ครับ
คือเราลูกค้ายิ่งมั่นใจ
ครับใช่
ใช้ไปเลย
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อ่าอืม
เป็นอะไรที่กิฟต้องลงทุนหมดทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำเองหมดทุกอย่างคือ voice coil เราพันเอง
ครับ
เราสั่งลวดจากโรงงานที่เรารู้ว่าคุณภาพของลวดตัวนี้เนี่ย มีคุณภาพยังไง
ครับ
น้ำยาที่เคลือบลวดนะนะทั่วๆไปนะน้ำยามันจะเป็น ทนความร้อนได้ขนาดไหน เรารู้หมดทุกอย่างแต่ถ้าหากว่าถ้าสั่ง voice coil มาจากโรงงานนู้นโรงงานนี้แต่โรงงานไม่บอกมาเลยว่าคุณภาพของลวดเป็นยังไง นะ เราก็ไม่สามารถเอาเข้ามาผลิตได้ แต่ถ้านี่เราเอาสั่งคุณภาพลวดที่มีคุณภาพ แบบเรียกว่าทนความร้อนได้สูงและเรามาผลิตมันก็จะทำให้การใช้งานของลูกค้าเนี่ยได้ยาวนานมากขึ้นเรื่อยๆแล้วอีกอย่างคือทุกอย่างเนี่ยฮะอย่าง spider เราก็ปั๊มเองทำเองหมดทุกอย่างเรารู้ว่าน้ำยาควรที่จะแข็งยังไงแบบไหนแล้วใช้งานได้กี่ปีกี่ปีมันถึงจะหย่อนนะ บางคนใช้งาน เจ็ดแปด ปียังไม่ได้เปลี่ยน spider เลยนะเยอะเลยฮะแล้วก็แต่ละคนใช้งานโหดๆหนักๆทั้งนั้นแล้วกระดาษลำโพงเราก็ทำเยื่อกระดาษเองตั้งแต่เป็นเยื่อกระดาษมาจนกระทั่งขึ้นรูปมาทุกสิ่งทุกอย่างผสมน้ำยาอะไรเองเหมือนเราเป็นกุ๊กเราต้องการเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมอะไรยังไงเราผสมอยู่ในกระดาษตัวนี้ได้เลยแล้วความความแน่นของเนื้อกระดาษสังเกตดูนะฮะลำโพงกิฟแทบจะไม่มีคอขาดเลย น้อยแบบน้อยมากๆนอกจากเจอปัญหาของปริมาตรของตู้ลำโพงมันไม่ได้เลยนะฮะทำให้การทำงานของดอกลำโพงมันไม่มันไม่เป็นปกตินะฮะถ้าตู้ลำโพงมันไม่ได้ปริมาตรหรือไม่ได้แวสของมันเองแล้วเนี่ยบางอย่างมันก็ทำให้คอของกลวยกระดาษลำโพงมันหักได้แล้วก็แตกได้แล้วคอมันจะหนาของเราคอจะแข็งแรงนะฮะไม่ได้หนาจนเกินไป
โอ้กิฟ
หนาแค่พอประมาณนะฮะเรารู้ว่าควรที่จะหนาขนาดไหนนะน้ำหนักของเนื้อกระดาษขนาดไหนก็ต้องให้รู้ตรงจุดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วอะไรทุกอย่างเรามีพร้อมให้ทุกอย่างอย่าง พี เอ ขายเนี่ยมีอะไรของแท้นะฮะมาที่นี่อะไรของแท้ทั้งนั้นเลยนะ
ฟังดูคือกิฟกับเฮียศักดิ์สิทธิ์เฮียศักดิ์สิทธิ์ก็คือกิฟแยกกันไม่ออก
อุ้ยอย่ารวมกันเลยฮะอย่ารวมกันเลยฮะ
<laughs> จริงๆ เออ จริงๆ
อย่ารวมกันเลย
การันตีเฮียศักดิ์สิทธิ์การันตี
กิฟต้องคู่กันกับร้าน พี เอ Sound มากกว่า
ครับผม อืม
ขอเอ่อขอเป็นส่วนหนึ่งของร้าน พี เอ Sound ดีกว่า
ครับ
นะฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณร้าน พี เอ Sound ที่โอ้ให้โอกาสสินค้ากิฟนะฮะซึ่งคนก็ยังไม่ได้รู้จักอะไรมากมายนะฮะ
<laughs> ครับ
ร้าน พี เอ Sound เป็นผู้ที่เปิดโอกาสให้กับสินค้ากิฟได้มาขายอยู่ที่นี่ และทำให้ผู้คนแถวแถบไม่ว่าจะเป็นแถบภาคอีสานหรือภาคอื่นอย่างนี้แล้วกัน
ครับ เออเพราะเรามีออนไลน์เราก็ทำออนไลน์ครับ
บางทีก็ต้องส่งให้ไปไปทางอื่นด้วยเพราะเขามีขายออนไลน์ด้วย
ครับ ครับ
ลูกค้าที่ลาวก็มาซื้อที่นี่ก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะครับโอ้ยังมีสินค้าอีกเยอะมากนะฮะทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลย
ครับ อย่างถ้าเป็นเครื่องเสียงแวะมา
นะฮะ
พี เอ Sound Center ได้เลยนะครับ
ครับ อืม
ฝากร้านหน่อยนะครับ
ครบทุกอย่างก็เอ่อ พี เอ Sound Center นะครับร้านเราอยู่ ใจกลางเมืองสกลนครเลยนะฮะอย่างที่บอกอยู่เส้นถนนสกลนครกาฬสินธุ์ครับ เอ่อเรามั่นใจว่าเราเป็นโชว์รูมเครื่องเสียงที่ใหญ่ที่สุดในสกลนครนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง รับรองมาแล้วได้ได้เจอสินค้าที่อยากได้แน่นอนแล้วก็ราคาเรียกว่าเป็นราคาลดพิเศษ แล้วก็พร้อมให้ลองให้ทดสอบให้เลือกทีมงานเรามีครบพร้อม แล้วก็ไปจนถึงงานติดตั้งนะครับติดตั้งต่างๆ แวะมา PAsound Center ได้เลย เจอผมแล้วก็ทีมงานแน่นอน
ช่องทางติดต่อมีช่องทางไหนบ้างครับ
ทางติดต่อก็คือมาแวะหน้าร้านโดยตรงเนาะแล้วก็ทางออนไลน์ครับ เรามีเพจ Facebook อ่าชื่อพิมพ์ PAsound Center ได้เลย แล้วก็มีช่องทาง Official Line ครับ Official Line Line at ที พี Sound หลายๆคนก็แชทกับทางเราอยู่แล้ว แล้วก็มีทาง Lazada Shopee ครับผม เป็นช่องทางยอดนิยมตอนนี้
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรออนไลน์แล้วกัน ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ห้า หก สี่ สี่ เก้า ครับ โทรมาได้เลยจะมีน้องๆแอดมินคอยบริการครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอฝากฝังด้วยนะครับ
ยินดีให้บริการ
ลูกค้ากิฟทั้งหลายมาหาซื้อได้ที่ PAsound Center ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะฮะ ขาไมโครโฟนเจ็ดชั่วโคตรนะฮะจำเอาไว้ได้เลยอะไหล่มีพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเอ่อแล้วก็ไมโครโฟนนะฮะ wireless ไมโครโฟนนะฮะมีมาครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะครับสินค้าของกิฟหาซื้อได้ที่ร้าน PAsound Center นะฮะครับแล้วนอกนั้นก็จะมีสินค้าแบรนด์เนมอีกหลายอย่างเลยครับ ลองมองดูครับรอบๆเลยฮะ
อืม
อ่ามองดูรอบๆเลยวนดูเลยครับ เยอะแยะมากมายมหาศาลนะฮะ
ฝากร้านด้วยฝากร้านด้วย
อ่า ครับฝากร้านด้วยนะครับ
ผ่านไปผ่านมาแวะได้เลย
อ่า อืม
เดี๋ยวพาชม
ครับอ่าตรงนั้นก็สินค้าของแบรนด์เนมฮะมีของ
สินค้านะครับ
Shure มี Soundcraft อะไรพวกนี้นะตู้ลำโพง
โอ้
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ โอ้โห อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหน สินค้าของกิฟจะมีสินค้าใหม่ออกมาอีก
เอาผมกำลังจะถาม
นะฮะ ยังมีฮะยังมีฮะ
มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
ลองดูนะครับ ตอนนี้กำลังกำลังทดสอบอยู่นะฮะ มี power amp กิฟนะฮะ เป็นเอ่อเอ่อเรียกว่าตอนนี้มีขายอยู่แล้วก็คือเป็น power amp สี่ channel รุ่น หนึ่งสี่ศูนย์สี่ นะฮะ ตัวนี้ใช้ขับกลางแหลมได้ดีมาก แล้วตอนนี้เรากำลังทำเพิ่มอีกรุ่นหนึ่ง ก็จะเป็นรุ่น จี พี หกห้าศูนย์สอง นะฮะ เป็น power amp หกพันห้าร้อย วัตต์ แล้วก็เป็น สอง channel เอาไว้ซับสำหรับ sub bass นะฮะ โดยเฉพาะเลย
หกพันห้าร้อยวัตต์ที่
นะฮะ หกพัน
ที โอ
ที่ แปด โอห์มฮะ
โอ้โห
ที่ แปดโอห์ม นะฮะ ครับ
โอ้รอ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 
ฮะแต่น้ำหนักไม่เยอะตัวใหญ่นิดนึงตัว สี่ ยู นะฮะ ขนาดความสูง สี่ยู
มีมีราคา
ราคายังไม่ตั้งครับ
คร่าวๆคร่าวๆ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดสอบแบบโหดนะ
อืม
คือคือถ้ากิฟถ้าถ้าออกสินค้ามาเนี่ย ขอแบบทดสอบแบบโหดๆให้ได้ก่อน ไม่ใช่ทำเสร็จปุ๊บขายทันทีฮะ อันนั้นเราไม่รู้ปัญหาแล้วให้ลูกค้ามีไปไปมีปัญหาทีหลังไม่เอา
พันห้าร้อยวัตต์ ไม่ให้สายันอุบลซาว
ฮะ
ครับ
ฮะ
ไป test
โอ้เฮียพูดถูกกับ
ไป on
เอ
เรา
tour
อเออครับฮะแล้วนอกอย่างนี้แล้วยังมีฮะลำโพงใหม่อีกรุ่นหนึ่งยังไม่ได้ออก แล้วก็ยังไม่ได้ขายที่ไหน แล้วก็ยังไม่ได้เสนอขายที่ไหน แต่ขอคุย คุยเป็นการส่วนตัวบอกบอกกล่าวกับทางเสี่ยป๊อปก่อนนะฮะโอ้โหครับ เรายังมีลำโพง ยี่สิบสี่ นิ้วอีกตัวหนึ่งกำลังจะออกมาใหม่ ยี่สิบสี่ นิ้ว Voice Coil หก นิ้ว แม่เหล็ก หนา โอ้โห ต้องเท่าไหร่อ่ะ หกสิบ มิลนะฮะ
แสดงว่า
แม่เหล็กหนา หกสิบมิล
แสดงว่า ตลาดดอกลำโพงกำลังจะเปลี่ยนอีกแล้ว ไปถึงยี่สิบสี่นิ้ว
เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนอีกแล้ว เมื่อก่อนนี้เราขายกัน สิบแปด นิ้ว แล้วผมบอกลูกค้าบอกว่า เฮ้ย ถ้าคุณเล่น สิบแปด นิ้วเนี่ยนะ ไม่เกิน สามสี่ เดือน คุณก็ต้องมาเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วอีกนะฮะ ลูกค้าก็เชื่อผม เพราะว่าลงทุนแล้วอย่าลงทุนซ้ำซ้อน ทำแล้วให้ถึงจุดคุ้มทุนให้เร็วที่สุด อย่าลงทุนแล้วปีหน้าค่อยมาซื้ออีกทีหนึ่ง คุณต้องซื้อแล้วก็วางแผนไว้ล่วงหน้าปีปีต่อไปอีก สองสาม ปีข้างหน้า คุณจะได้ไม่ต้องลงทุนซื้ออีกทีหนึ่ง อย่างนี้ก็เรียกว่าถึงจุดคุ้มทุนเร็ว แต่ตอนนี้คนที่ซื้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไปแล้ว แฮปปี้มากๆ ใช้กันมาเป็น สิบ ปีแล้วยังไม่พังก็มี แต่ตอนนี้มันเริ่มมีวิวัฒนาการใหม่ จากคุณภาพเสียงที่เราได้มาจากลำโพง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เราพัฒนาใหม่แล้วออกแบบใหม่เลย ความเข้มสนามแม่เหล็กสูงกว่าเดิม แล้วเนื้อของเสียงลำโพง ยี่สิบสี่ นิ้ว ผมบอกได้เลยเล่นดนตรีได้แบบแน่นๆ แบบเนื้อออกมาเต็มที่ ไม่ใช่บอกว่าโอ้ย ยี่สิบสี่ นิ้วเสียงมันจะหนืดอย่างนู้นอย่างนี้ นั่นคือลำโพงแบรนด์อื่นทั่วๆไป ซึ่งเราก็ไม่เคยเอามาทดสอบเหมือนกันนะฮะ แต่มีแต่คนพูดกัน แต่ตัวนี้ผมทดสอบด้วยตัวเองแล้ว แล้วออกงานเรียบร้อยแล้ว ลองทดสอบลองดูแต่ขอให้ทดสอบความอึดความคงทน และให้รู้ปัญหาจริงๆก่อน แล้วเราถึงจะทำขายให้กับลูกค้า ยังไม่บอกอะไรทั้งสิ้นในเรื่องราคา แต่ขอให้ใช้แล้วคุ้มค่าที่สุดก่อน อะไรก็ได้ที่ผลิตมาแล้วคุ้มค่ามากที่สุด นั่นแหละคือสินค้าที่จะอยู่ในใจของคนกับผู้บริโภคทั่วๆไป แล้วทำให้ร้านค้ามีความไว้วางใจในตัวสินค้ามากขึ้นนะอย่าลืมนะฮะฝากไว้เพิ่มอีกสองอย่างนะฮะมี Power Amp หกห้าศูนย์สอง อีกหนึ่งตัว
ครับ
แล้ว
ยี่สิบสี่นิ้ว
ลำโพงยี่สิบสี่ นิ้วรุ่น สองสี่ห้าห้า อีกหนึ่งรุ่น
ทั้งสองนี้ก็จะมาอยู่ที่ พี เอ Sound แน่นอนเนาะ
ครับ แน่นอนเลยฮะ
ผม
ครับ
แล้วก็วันนี้เฮียศักดิ์สิทธิ์ได้มาสกลได้มางาน
มางานเดโมเครื่องเสียงครับใช่ที่สกลนคร
demo เครื่องเสียงด้วยเนาะอ่าที่สกลนคร ใครอยู่รอบๆยังมาทันนะครับ จัดที่สนามมิ่งเมืองครับ คืนนี้มีเวทีหมอลำซิ่งห้าวงนะมาชมกันได้
ฮะ อ่า ครับ
พี เอ Sound Center ก็เป็นผู้สนับสนุน
ครับ
งานนี้นะครับอ่าอีกหนึ่งเจ้าเนาะ
อืม แต่แต่ในห้าวงเนี่ย
กิฟด้วย อืม
มีหนึ่งวงครับ วันนี้วงต้นของของต้นนะครับค้างคาวมิวสิก
อืม
ใช้ลำโพงกิฟนะฮะ
อืม
ลำโพงตู้เสียงกลางคือ Top สิบ
อ
แล้วก็ตู้เบสืก็คือ Turn Pro
ม อืม
นะฮะแล้วก็ Power Amp หนึ่งสองศูนย์สี่ ขับเสียงกลางนะฮะเสียงกลางเสียงแหลมด้วย
อืมอ๋องั้น ต้องไปฟังละ
ต้องมาฟังนะฮะ
คืนนี้ใช่ไหมครับ
คืนนี้ฮะคืนนี้นะฮะห้าวงเล่นกันคนละสามสิบนาทีไม่ได้เล่นพร้อมๆกันในสนามเดียวกัน
อ๋อวนกัน อ๋อเริ่มเริ่มกี่โมงครับ
วนกันนะฮะ เริ่มก็น่าจะประมาณสักหกโมงเย็น
อ๋อ
นะสี่ห้าโมงก็เริ่ม sound check กันเรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเค
นะแล้วก็จนถึงเที่ยงคืนเลยฮะ
อืม
นะคืนนี้ใครมาฟังเนี่ยผมว่าคุ้มค่า
ยังมาทันเนาะใครอยู่รอบๆสกลเนี่ยนครพนมมุกดาหาร
ทัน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  ทันฮะ ครับ ตอนนี้ถ้าหากว่าโอ้ยขนาดใครอยู่กรุงเทพยังวิ่งเข้ามาทันเลย <laughs> วิ่งวิ่งมาให้ทันแล้วกัน
แล้วก็
แต่ทันฮะคืนนี้ได้ฟังแน่นอน
แล้วก็วันนี้มีงานสำคัญของสกลนคร
ฮะ
งานแห่ปราสาทผึ้ง
ฮะ
หนึ่งเดียวในประเทศนะฮะ
อืม
มามางาน demo เครื่องเสียงมาชมปราสาทผึ้งช่วงเย็นๆได้เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
มา อ่าครั้งเดียวได้ชมสองงานเลย
ครับเป็น
ยิ่งยิ่งใหญ่มากสกลนคร
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสกลนคร
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ
ครับ
ครับอืม
แล้วก็แวะมา พี เอ Sound ด้วย
อ่าสำคัญคือต้องแวะมา
นะมาชมเครื่องเสียง
พี เอ Sound นะฮะครับวันนี้ขอบคุณเสี่ยป๊อปมากเลย
เช่นกันครับเช่นกันมาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์ครับครับครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน นะฮะครับขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปมากกว่านี้ให้สุขภาพป้าแข็งแรงแล้วก็ของเสี่ยป๊อปแข็งแรงด้วยอ่าวิ่งมาราธอนฮาล์ฟมาราธอนเก่งมาก
ครับผม เช่นกัน ครับ ขอบคุณ นะ <laughs> เช่นกัน
อ่าแล้วเจอโอกาสมีโอกาสหน้ามาแวะมาอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณอีกทีหนึ่งครับ
เช่นกันครับเช่นกันครับเฮงเฮงเฮงครับครับผม
ครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ